สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับรวมถึงผู้ติดตามช่องแมนยูล่าสุดทุกคนนะครับมาฟังสรุปข่าวแมนยูล่าสุดในรอบค่ำประจำวันนี้นะครับว่ามีสาระอะไรน่าฟังกันบ้าง ล่าสุดนะครับมีข่าวรายงานออกมาว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังพิจารณาจะยกเลิกสัญญากับ casemiro พร้อมกับจะจ่ายเงินชดเชยให้กับเขานะครับซึ่งว่ากันว่าหลังจากการมาของเซอร์จิมแรดคลิฟเป็นที่เชื่อกันดีว่า casemiro คือหนึ่งในนักเตะที่สโมสรนั้นพยายามจะขายออกจากทีมให้มากที่สุดให้เร็วที่สุดนะครับแม้ว่าสัญญาของ casemiro จะเหลือกับสโมสรแมนยูจนถึงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบหก ก็ตามอย่างไรก็ตามนะครับหากสโมสรแมนยูตัดสินใจยกเลิกสัญญากับ casemiro นะครับสโมสรแมนยูก็จะเสียค่าชดเชยให้กับ casemiro ราวๆ ยี่สิบ ล้านปอนด์นะครับและสิ่งที่จะได้กลับมาจากการขาย casemiro นะครับนั่นก็คือสโมสรแมนยูจะได้พื้นที่เพดานค่าเหนื่อยกลับมาเป็นอย่างมากและไม่ต้องกลัวว่าจะเสี่ยงกับกฎ Financial Fair Play นะครับนั่นก็หมายความว่าสโมสรแมนยูจะสามารถเซ็นสัญญากับนักเตะได้หลายๆคนเลยนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยก็มีกระแสข่าววงในนะที่ออกมาบอกประมาณว่าสโมสรแมนยูเนี่ยมีแผนที่จะเซ็นสัญญากับผู้เล่นอายุน้อยนะครับไม่ต่ำกว่า สิบ คนในช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสี่ และก็ในช่วงตลาดหน้าหนาวปีหน้านะครับโดยสาเหตุที่สโมสรแมนยูอาจจะเซ็นสัญญากับผู้เล่นอย่างน้อย สิบ คนเนี่ยก็เพราะว่าเซอร์จิมแรดคลิฟต้องการจะสร้างทีมขึ้นมาใหม่ซึ่งมองว่านักเตะในชุดนี้เนี่ยชุดปัจจุบันนี้ไม่เหมาะสมที่จะเล่นให้กับสโมสรแมนยูเพราะบางคนผลงานไม่ดีกับสโมสรแมนยูแต่ได้ค่าเหนื่อยที่ตรงกันข้ามกับผลงานนะครับทางด้านเซอร์จิมแรดคลิฟเนี่ยเขาจะมาจัดการตรงนี้แหละเรื่องเงินทั้งหมดทั้งมวลละที่จ้างนักเตะนะครับอันนี้ก็ตามรายงานจาก Daily Mail นะครับที่ออกมารายงานแจ้งให้ทุกคนมาเพื่อทราบนะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานของ Sky Sport นะครับที่ออกมาระบุว่าแผนการทำงานของเซอร์จิมในช่วงแรกกับสโมสรแมนยูนั่นก็คือเขาจะพยายามแต่งตั้งคณะกรรมการและก็เหล่าบอร์ดบริหารแมนยูให้เสร็จสิ้นเสียก่อนก่อนที่จะเดินหน้าหาผู้เล่นที่เหมาะสมเข้ามาสู่ทีมในช่วงซัมเมอร์นะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานของ เก้าสิบ นาทีนะครับที่ออกมารายงานว่าสโมสรบาเยิร์นมิวนิกยังไม่พร้อมที่จะแยกทางกับเอริกมักซิมซูโบโมติงแม้ว่าสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นจะให้ความสนใจนักเตะรายนี้อย่างจริงจังก็ตามนะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานของเดอะเทเลกราฟนะครับที่ออกมารายงานว่าสโมสรอัลนัสเซอร์เตรียมยื่นข้อเสนอซื้ออารอนวานบิสซาก้าในช่วงเดือนมกราคมนี้โดยก่อนหน้านี้สโมสรอัลนัสเซอร์ได้ยื่นข้อเสนอ ยี่สิบ ล้านปอนด์ให้กับเอเมอร์สัน รอยัลแบ็คขวาของสเปอร์แต่ทว่าสเปอร์ก็ได้ปฏิเสธข้อเสนอตรงนี้ไปทำให้สโมสรอัลนัสเซอร์หันความสนใจมาหาอารอนวานบิสซาก้าในที่สุดนะครับแต่ทว่าก็ยังมีรายงานเพิ่มเติมจากทอล์กสปอร์ตนะครับที่ออกมารายงานถึงวานบิสซาก้าไว้ว่าในตอนนี้สโมสรแมนยูไม่มีความตั้งใจที่จะปล่อยอารอนวานบิสซาก้าออกในช่วงเดือนมกราคมนี้แต่สโมสรแมนยูอาจจะขยายสัญญาอารอนวานบิสซาก้าไปหนึ่งปี เพราะป้องกันไม่ให้เสียนักเตะรายนี้ไปแบบฟรีๆในช่วงเดือนมกราคมนะครับและก็มีกระแสข่าวออกมาด้วยนะครับว่าอารอนวานบิสก้าอาจจะเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่สโมสรแมนยูอาจจะมีการแลกตัวกันระหว่างวานบิสก้ากับโอลิเซ่ซึ่งอาจจะเกิดขึ้นในช่วงเดือนมกราคมไม่ก็อาจจะเป็นช่วงซัมเมอร์นะครับผมอันนี้ก็ต้องติดตามสถานการณ์กันต่อไปนะครับว่าอนาคตวานบิสก้ากับแมนยูเนี่ยจะลงเอยกันอย่างไรนะครับ ต่อมานะครับก็เป็นบทสัมภาษณ์ของดีบิท่าเบอร์บาตอฟนะครับที่ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ในรายการพอดแคสต์ที่เขาได้กล่าวถึงคาริมเบนเซม่าและก็ราฟาเอลวารานไว้ว่า ผมคิดว่าตอนนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่บนเส้นทางในการคว้าตัวคาริมเบนเซม่ามาร่วมทีมนะเพราะตอนนี้เบนเซม่าไม่พอใจกับสโมสรของเขาซึ่งมันก็อาจจะเป็นไปได้ที่วารานอาจจะชักชวนเบนเซม่ามาร่วมทีมเพราะพวกเขามีความสัมพันธ์ที่ดีซึ่งกันและกันในสมัยที่อยู่เรอัลมาดริดทุกอย่างเกิดขึ้นได้หมดนั่นแหละใครจะไปรู้บางทีเขาทั้งสองคนก็อาจจะกำลังคุยกันอยู่ก็ได้ในตอนนี้นะครับอันนี้ก็คือบทสัมภาษณ์ของดิมิทาเบอร์บาตอฟนะครับที่ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ในกรณีของคาริมเบนเซม่ากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับถ้าเกิดว่าให้ผมวิเคราะห์นะครับให้ผมคิดตามภาพเนี่ยผมเชื่อว่าทางเบนเซม่ากับวารานนะครับเขาก็อาจจะมีการพูดคุยกันอยู่แหละเพราะทั้งวารานนะครับก็เป็นนักเตะสัญชาติฝรั่งเศสและก็เบนเซม่าก็ยังเป็นนักเตะสัญชาติฝรั่งเศสเช่นกันซึ่งทั้งสองคนนั้นนะครับก็ได้เลิกเล่นทีมชาติละแขวนสตั๊ดทีมชาติไปแล้วซึ่งในตอนนี้เนี่ย มันก็มีอยู่สองกรณีกรณีที่หนึ่งนะครับก็คือวารานอาจจะชักชวนเบนเซม่ามาร่วมกับสโมสรแมนยูแต่กรณีที่สองนะครับก็คือว่าเบนเซม่าอาจจะชักชวนวารานไปอยู่ซาอุดิอาระเบียนะครับอะไรมันเกิดขึ้นได้นะฮะก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคตนะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานของ The Atlantic นะครับที่ออกมารายงานว่าอังเดโอนาน่าได้เบิกเงินจากสโมสรแมนยูเป็นจำนวนเงิน เจ็ดหมื่นเก้าพัน ปอนด์เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในการเช่าเครื่องบินส่วนตัวในการบินไปเล่นให้กับทีมชาติแคเมรูนนะครับนอกจากนี้นะครับสื่อเบื้องต้นยังได้อธิบายเพิ่มเติมอีกว่าเงิน เจ็ดหมื่นเก้าพัน ปอนด์เนี่ยเป็นค่าเช่าเครื่องบินส่วนตัวของอังเดโอนาน่าแต่ไม่คิดรวมกับเงินส่วนอื่นซึ่งโดยรวมแล้วอังเดโอนาน่าจะเบิกเงินกับสโมสรแมนยูราวๆ หนึ่งแสน ปอนด์ในการเดินทางมาทีมชาติแคเมรูนในครั้งนี้นะครับผม ต่อมานะครับก็ตามรายงานของ Daily Express นะครับที่ออกมารายงานว่าสโมสรบาร์เซโลนากำลังติดตามสถานการณ์ของเมสันกรีนวูดอย่างใกล้ชิดและสโมสรบาร์เซโลนาก็พร้อมที่จะยื่นข้อเสนอให้กับสโมสรแมนยูพิจารณานะครับโดยว่ากันว่าในตอนนี้นะครับบาร์เซโลนามีแนวโน้มที่จะได้ตัวเมสันกรีนวูดเพราะว่าสโมสรบาร์เซโลนาเป็นสโมสรในฝันของเมสันกรีนวูดที่เขาต้องการอยากจะย้ายไปร่วมทีมด้วยอย่างไรก็ตามนะครับสื่อเบื้องต้นยังได้อธิบายเพิ่มเติมอีกว่าสโมสรบาร์เซโลนายินดีที่จะจ่ายตามประสิทธิภาพที่เมสันกรีนวูดนั้นมี นั่นก็หมายความว่าถ้าแมนยูเรียกค่าตัวเท่าไหร่เนี่ยและทางบาร์เซโลนามาพิจารณาแล้วมันคุ้มค่าบาร์ซ่าก็พร้อมที่จะจ่ายให้เพราะเมสันกรีนวูดมีผลงานที่โดดเด่นในช่วงนี้นะครับหลังจากที่โดนสโมสรเกตาเฟ่ยืมตัวไปนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็ยังมีอีกกระแสข่าวนะครับที่บอกว่า ทางด้านจิมแรตคลิฟก็มีแนวโน้มที่จะดึงเมสันกรีนวูดกลับมาสโมสรแมนยูเพราะนะครับเมสันกรีนวูดเนี่ยต้องได้รับโอกาสเหมือนกับทางตำนานของเราอย่างอีริกคันโตนานะครับเท่านี้มันยังไม่พอนะครับมันก็ยังมีอีกกระแสหนึ่งนะครับที่บอกว่าหากเมสันกรีนวูดย้ายมาสโมสรแมนยูเนี่ยทางด้านลาสมุทไฮลุนก็ยินดีที่จะคืนเบอร์สิบเอ็ดให้กับเมสันกรีนวูดอีกด้วยโดยทางด้านลาสมุทไฮลุนก็จะเปลี่ยนไปใส่เบอร์เก้าหากอองโตนี่มาซิยาวย้ายออกจากสโมสรแมนยูในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับผมและมันยังไม่สุดเพียงเท่านี้นะครับมันก็ยังมีรายงานเพิ่มเติมจาก Daily Mail นะครับที่ออกมารายงานว่าสโมสรแมนยูยินดีที่จะขายจาดอน sancho และก็แอนโทนีออกจากทีมเพื่อเปิดโอกาสให้เมสันกรีนวูดกลับมาที่สโมสรแมนยูอีกด้วยนะครับ ต่อมานะครับก็เป็นบทความจากสกายสปอร์ตนะครับที่ได้ออกมาวิเคราะห์หลังจากที่แมนยูได้แต่งตั้งเบอร์ดาร่าให้มาดำรงตำแหน่ง ซี อี โอ คนใหม่ของสโมสรแมนยูนะครับโดยทางสกายสปอร์ตเขาเขียนว่าอย่างนี้นะครับการแต่งตั้งเบอร์ดาร่าเนี่ยถือว่าเป็นครั้งสำคัญและก็เป็นประวัติศาสตร์ของสโมสรแมนยูเลยนะเพราะว่าเบอร์ดาร่าเนี่ยมีผลงานมากมายไม่ว่าจะเป็นการที่พาบาร์เซโลนาประสบความสำเร็จพาสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ประสบความสำเร็จมาจนถึงปัจจุบันนี้อย่างไรก็ตามเบอร์ดาร่าเนี่ยก็ยังเป็นส่วนสำคัญในการที่ทำให้เออร์ลิงฮาแลนด์ตัดสินใจเซ็นสัญญากับแมนเชสเตอร์ซิตี้โดยสิ่งสำคัญที่ต้องจำไว้ก็คือว่าเบอร์ดาร่าไม่ใช่ผู้ทำงานปาฏิหาริย์ซึ่งจะต้องใช้เวลาสักระยะสำหรับเขาในการสร้างผลกระทบที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในยุคที่ตกต่ำแบบนี้ซึ่งคาดว่าอาจจะใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม ปีที่จะประสบความสำเร็จในอนาคตอย่างไรก็ตามการมาของเบอร์ดาร่าถือเป็นสัญญาณเชิงบวกของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนื่องจากเบอร์ดาร่าเป็นบุคคลที่กว้างขวางและได้รับการยอมรับจากหลายฝ่ายทั่วยุโรปในเวลานี้หลังจากที่เขาทำผลงานชิ้นโบแดงกับสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้นอกจากนี้แล้วสโมสรแมนยูก็มีแนวโน้มที่จะไปโน้มน้าวใจให้แดนเอ็ดเวิร์ดผู้อำนวยการด้านกีฬาของสโมสรนิวคาสเซิลมาเป็นผู้อำนวยการด้านกีฬาสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยถ้าหากว่าแดนเอ็ดเวิร์ดและกาเบอร์ดาร่ามาร่วมงานกันทั้งสองคนนี้อาจจะพาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกลับคืนสู่ยุคที่รุ่งโรจน์อีกครั้งก็เป็นไปได้นะครับ สุดท้ายนี้นะครับก็อยากให้ทุกคนนึกถึงคำพูดของเอริกคันโตนาที่เคยกล่าวว่าคุณสามารถเปลี่ยนเมียเปลี่ยนพรรคการเมืองหรือเปลี่ยนศาสนาได้แต่คุณไม่มีวันที่จะเปลี่ยนใจไปเชียร์ทีมบอลทีมอื่นได้หรอกดังนั้นนะครับผมอยากให้พวกเราเราสาวกปีศาจแดงทุกท่านร่วมแรงร่วมใจกันเชียร์ไม่ว่าจะแพ้ไม่ว่าจะชนะเราก็จะเชียร์ทีมปีศาจแดงไปด้วยกันนะครับเพราะเราคือเราสาวกปีศาจแดงนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ